สหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีเนี่ยมีอำนาจในการสั่งการที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหลายเรื่อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมไม่ได้นำเสนอเลยก็คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าสภาเนี่ยจะโหวต override คือเกทับการใช้อำนาจของประธานาธิบดีในการที่จะไม่ยอมให้มีการผ่านกฎหมายอะไรเงี้ยสภาเนี่ยมีอำนาจในการ override veto แต่ว่าต้องใช้เสียงเสียงสองในสามคือบังเอิญธีมของรายการผมเนี่ยผมจะชอบวิเคราะห์การเมืองเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งถ้าผมจะ critique พณท่านศาสตราจารย์ดรบวรศักดิ์อุวรรณโณนิดหนึ่งด้วยความเคารพ อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยเป็น royalist แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในหลายประเด็นซึ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของระบบกฎหมายไทยเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็เป็นคนซึ่งเวลาบรรยายให้คณะรัฐมนตรีในสมัยคุณทักษิณฟังทุกคนก็นั่งฟังนะฮะอาจารย์บวรศักดิ์เป็นคนซึ่งมีความรู้ความสามารถ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมจะ critique นิดนึงก็คือว่ามุมมองของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยยกตัวอย่างในประเด็นเกี่ยวกับการยุบสภาเนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์จะมองผ่านขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องพระราชอำนาจใช่ไหมแต่ผมจะนำเสนอในมุมซึ่งผมมองผ่านมุมของปุถุชนธรรมดาทั่วไป ซึ่งเขารอการเลือกตั้ง ซึ่งเขาอาจจะมองว่าการยุบสภาเป็นเพียงขั้นตอนทางพิธีการคราวนี้ issue ที่ผมมองว่ามันสำคัญคืออย่างนี้ เวลาจะนำองค์กรหรือนำกลไกของประเทศต่างๆ มาเปรียบเทียบกับสิ่งที่มีอยู่ในไทย ผมคิดว่ามันเทียบได้ สาม วิธี มันเทียบได้ในแบบที่เทียบแบบตรงๆเลย แล้วก็ไม่ให้มุมก็ได้ ซึ่งผมไม่ทำมันน่าเบื่อไปหน่อย เสร็จแล้วมันก็จะมีเทียบแบบให้มุมซึ่งเอ็นเอียงไปในทางที่มองผ่านเลนส์ของชนชั้นนำหรือมองผ่านเลนส์ของ elite มองผ่านเลนส์ของฝ่ายขวาก็แล้วแต่ มองผ่านเลนส์ซึ่งมีข้อกังขาตั้งแง่ต่อผู้แทนประชาชน ก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมจะตั้งใจเลยมองผ่านเลนส์ของสามัญชนธรรมดาที่ไม่ได้อคติต่อนักการเมือง โดยที่เอาง่ายๆผมพยายามที่จะเชื่อในกระบวนการการใช้สิทธิเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าผมรู้ว่านักการเมืองชั่วเยอะ แต่มันก็ยังมีดี แต่ประเด็นก็คือว่าสำหรับในสหรัฐเนี่ยมันเป็น absolutism หรือไม่ อันนี้คำถามที่มีนักวิชาการฝ่ายขวาในไทยเหมือนกับพยายามที่จะเปิด เอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับการใช้อำนาจของประธานาธิบดี และเอาจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับวิธีการปฏิบัติหน้าที่ขององค์คณะผู้พิพากษา ว่าจะเลือกที่จะจงรักภักดีกับประธานาธิบดีหรือไม่ แล้วมันไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้ไงมันเลือกได้ และส่วนใหญ่แล้วผู้พิพากษาในสหรัฐในศาลฎีกาเนี่ยเขาเลือกที่จะจงรักภักดีกับรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เลือกที่จะจงรักภักดีกับประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันแบบที่เป็นอยู่ต่อให้เป็นประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยที่มีปัญหาคิดว่าตนเองเป็นจักรพรรดิแล้วก็อยากใช้อำนาจเสมือนสมบูรณาญาสิทธิ์เนี่ยเอาจริงถึงเวลาทรัมป์ก็เริ่มโดนตีกรอบ และกรอบนี้น่าสนใจมากว่าในกรณีของภาษีศุลกากรเผลอๆถ้าศาลฎีกาเห็นตรงกับศาลอุทธรณ์เนี่ยศาลฎีกาอาจจะไม่โยนกลับไปที่ทรัมป์และให้อำนาจก็ได้นะฮะคือศาลฎีกาสามารถมี judicial restraint ในสิ่งที่อาจารย์อภินพเขาแนะนำสำหรับศาลรัฐธรรมนูญไทยศาลฎีกาสหรัฐสามารถควบคุมขอบเขตการใช้อำนาจของตนเองก็ได้เป็นไปได้เหมือนกัน คือศาลฎีกาสหรัฐมีวัฒนธรรมที่จะทำเช่นนั้น แต่ว่าอย่างไรก็ดีศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยไม่ค่อยโชว์ judicial restraint ไม่ค่อยตีกรอบการใช้อำนาจตนเอง อันนี้ไม่ได้ว่าผมวิเคราะห์ทางวิชาการตามเนื้อผ้า แต่ประเด็นคือว่าศาลฎีกาสหรัฐก็อาจจะตีกรอบการใช้อำนาจของตนเองในกรณีของภาษีศุลกากรสหรัฐ หรือไม่ตีก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้เห็นมันขึ้นอยู่กับอุดมการณ์ของผู้พิพากษา ซึ่งอุดมการณ์ผู้พิพากษาเนี่ยมันเป็นอัตนัยมันเป็นอัตวิสัย มันไม่ใช่ภาวะวิสัย มันไม่ได้ objective มัน subjective เพราะผู้พิพากษาเป็นมนุษย์ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นไง แต่ผมเราจะบอกว่าในกรณีของสหรัฐยกตัวอย่าง การควบคุมการใช้อำนาจประธานาธิบดีในการยับยั้งกฎหมายเนี่ยสภาคองเกรสเขาก็สามารถเกทับวีโต้ได้ การเกทับวีโต้ซึ่งในยุคของทรัมป์เนี่ยบังเอิญริพับลิกันสสสวก็ทำตัวเป็นสาวกทรัมป์จนเกินไป บางเรื่องซึ่งทรัมป์ทำผิดอะแม้กระทั่งภาษีศุลกากรเนี่ยสภาล่างและสภาบนสามารถออกญัตติคู่ขนานได้เลยนะฮะในการยับยั้งการขึ้นภาษีระดับนั้น แต่ว่าสสเขาแค่เลือกที่จะไม่ทำเพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างของสหรัฐเนี่ยย้ำนะฮะเพราะว่ามีคนชอบเปรียบเทียบ โดยโครงสร้างของสหรัฐเนี่ยประธานาธิบดีจะบริหารเสมือนสมบูรณาญาสิทธิ์ได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับศาลว่าพร้อมตีกรอบการใช้อำนาจตนเอง หรือจะตีกรอบการใช้อำนาจประธานาธิบดี มันขึ้นอยู่กับสสและสวที่จะยอมทำตัวเป็นสาวกจงรักภักดีกับประธานาธิบดีระดับไหน ในสหรัฐตอนนี้ศาลยังพอเป็นที่พึ่ง แต่ว่าสสสวไม่ค่อยเป็น ในเชิงการสั่งการสสสวเนี่ยอยู่ภายใต้ทรัมป์เสมือนสมบูรณาญาสิทธิ์ คราวนี้ในสหรัฐสภาคองเกรสเนี่ยสามารถล้มหรือ override การยับยั้งกฎหมายของประธานาธิบดีได้ ขั้นตอนรัฐธรรมนูญสหรัฐถ้าประธานาธิบดียับยั้งวีโต้ร่างกฎหมาย ร่างนั้นจะถูกส่งกลับไปยังสภาคองเกรสพร้อมเหตุผลคัดค้าน สภาผู้แทน House of Representatives และวุฒิสภาหรือ Senate ต้องลงมติใหม่อีกครั้ง แต่ว่าลงมติใหม่อีกครั้งได้นะครับหากแต่ละสภามีเสียงเห็นชอบเกิน สอง ใน สาม ซึ่งไม่ง่ายนะฮะร่างกฎหมายนั้นจะมีผลใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ แม้ประธานาธิบดีไม่ได้ลงนามหมายเหตุการ override แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อย เพราะการรวบรวมเสียง สอง ใน สาม ในทั้งสองสภาทำได้ยากมาก โดยเฉพาะถ้าพรรคของประธานาธิบดีครองเสียงข้างมากในสภาใดสภาหนึ่ง ตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นเช่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สภาคองเกรส ล้มล้างการยับยั้งการวีโต้ของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในกฎหมาย War Powers Resolution มันไม่เกิดขึ้นบ่อยสองสภาต้อง co กัน ผมจะบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเวลาทรัมป์เขาเข้ามาแล้วเขาสั่งนู่นสั่งนี่ ถ้าสภาจะไม่ให้มีการปฏิบัติตามเนี่ยสภาสามารถออกเรียกว่าเป็น resolution ไม่ให้มีการบังคับใช้คำสั่งประธานาธิบดีได้นะฮะผมเราจะบอกว่าระบอบประธานาธิบดีอ่ะมันจะเป็น absolutism หรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับรายละเอียดนะครับ สภาคองเกรสกับคำสั่งฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีหรือ executive order หรือ presidential proclamation หรือ decree เนี่ยสั่งการได้โดยอาศัยอำนาจนะครับจากรัฐธรรมนูญหรือจากกฎหมายที่สภาเคยผ่านไว้คำสั่งเหล่านี้มีผลเฉพาะในขอบเขตอำนาจฝ่ายบริหาร เช่นการกำหนดนโยบายในหน่วยงานรัฐบาล การบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่อ๋อมีผลในขอบเขตอำนาจของฝ่ายบริหาร ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกองค์กร ผมเข้าใจว่าอย่างประเด็นเรื่องเฟดเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นกับหน่วยงานบริหารของประธานาธิบดี สั่งนู่นสั่งนี่เขาไม่ได้ คองเกรสสามารถออกกฎหมายใหม่ที่ยกเลิกหรือจำกัดผลของ presidential decree ได้ ตัวอย่างเช่นถ้าประธานาธิบดีสั่งห้ามส่งออกสินค้าบางอย่างโดยอิงกับอำนาจกฎหมาย ฉบับหนึ่ง สภาสามารถแก้กฎหมายฉบับนั้นเพื่อยกเลิกหรือปรับเงื่อนไขทำให้คำสั่งเดิมหมดผล ร่างกฎหมายใหม่นี้ต้องผ่านทั้งสองสภา และยังต้องส่งให้ประธานาธิบดีลงนาม ถ้าประธานาธิบดีคัดค้านสภาก็ต้อง override นะฮะอีกทีหนึ่งอ่ามันไม่ง่ายร่างกฎหมายใหม่ต้องผ่านทั้งสองสภา และต้องส่งให้ประธานาธิบดีลงนามด้วยซึ่งยาก ศาลฎีกาก็สามารถรีวิวคำสั่งประธานาธิบดีแล้วก็เพิกถอนได้นะครับงบประมาณเหมือนกันแม้ประธานาธิบดีสั่งนโยบายนะฮะก็ผมเสริมนิดหนึ่งคือผมเป็นคนซึ่งไม่ชอบระบบรัฐสภา ไม่เคยชอบ เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมาก แล้วผมเป็นคนที่รำคาญความยืดหยุ่น แล้วที่ตลกที่สุดคือว่าผมไม่ได้ชอบระบอบประธานาธิบดี แต่ผมไม่ชอบระบอบรัฐสภา เพราะว่าผมรำคาญความยืดหยุ่น และนี่มันไม่เกี่ยวกับการไปเรียนเมืองนอกไปอยู่อเมริกาหรือแบบอะไรพวกนี้เลย อันนี้มันอยู่ในแบบนิสัยส่วนตัว ผมไม่ชอบความยืดหยุ่น ผมชอบอะไรซึ่งมัน fixed ผมชอบอะไรซึ่งมันมันชัดเจนประเภท เฮ้ยบริหารไป สี่ ปีก็ สี่ ปี เข้าจริงผมไม่ได้ชอบระบอบประธานาธิบดี แต่ผมแค่ไม่ชอบไอ้ความยืดหยุ่นที่มันแบบอย่างเงี้ยของระบบรัฐสภา เพราะฉะนั้นผมพูดตามตรงนะท่านผู้ชมไอ้เวลามีประเด็นอย่างเช่นการพบปะกันหารือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาชนอย่างเงี้ยหารือกันพบปะกันคุยกันเจรจากัน หาหาแนวทางในการทำข้อตกลง เดี๋ยวจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไอ้ลีลาอะไรแบบเนี้ยคือผมโคตรรำคาญเลย นี่คือเหตุผลที่ผมแบบผมปิดทีวีอ่ะผมไม่ชอบระบบรัฐสภา ผมคือตรงข้ามกับอภิสิทธิ์และชวน คุณอภิสิทธิ์บอกว่าเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา ผมบอกผมไม่ชอบ แล้วผมเห็นข่าวพวกนี้แล้วผมรู้สึกว่าต้องมานั่งคุยกัน เลี้ยงกาแฟกัน ยอมกัน เจรจากัน ไม่เห็นมีอะไรได้ดั่งใจเลยวะผมชอบอะไร fix ถ้าให้ผมบริหารชาติบ้านเมือง ผมขอสี่ปีไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องอภิปรายไม่วางใจไม่ต้องมาค้านผม ไม่ชอบ เวลานายกไปสภาไปชี้แจงเนี่ยแล้วลุกขึ้นยืนในหัวผมผมคิดว่าเฮ้ยไปก็บุญแล้ว เสียเวลาทำงาน คือผมไม่ชอบระบบรัฐสภา แล้วผมเพิ่งรู้นะว่าทำไมผมชอบพรรคไทยรักไทย เพราะว่าตอนที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย มันสามารถเป็นรัฐบาลได้พรรคเดียวแล้วไม่ต้องผสม และการบริหารมันง่ายดี สรุปผมอยากเป็นทักษิณนี่หว่า ผมไม่ได้อยากเป็นคุณทักษิณแต่ผมอยากใส่ เอฟ พี Journe นะฮะ เอฟ พี Journe the the rest is still empty แต่ว่าผมกำลัง save up for Vacheron สวัสดีครับ